สวัสดีครับพบกับรายการกิจชีวิตกลับด้านกับผมกริชพลเดชวิสัย ถ้าท่านเข้ามาดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ Channel ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ รายการกิจชีวิตกลับด้านก็จะนำเสนอเรื่องราวซึ่งเป็นกระแสในสังคม บางครั้งสื่อกระแสหลักเสนอไม่ครบถ้วนกระบวนการผมก็จะนำมา เล่าให้ฟังนะครับในแง่มุมของผม วันนี้ก็มีกระแสดราม่านะครับของก้อยซึ่งเป็นเมียของตูนบอดี้สแลม เขาจัดงานวิ่ง ซึ่งผู้ที่เป็นนักวิ่งและชื่นชอบการวิ่ง ก็จะให้ความสนใจมากๆเลย และการระดับนี้นะครับไปจัดที่ภูเก็ต จริงๆแล้วถ้ามาจัดที่พิษณุโลกจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวเพราะว่าคนที่เป็นนักวิ่ง ถ้ามาที่พิษณุโลกก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยกันตอนนี้ก็ไปที่ภูเก็ตกันไปซะแล้ว ครับ การวิ่งครั้งนี้นะครับเป็นการเปิดศักราชใหม่ โดยก้อยรัชวินนะครับเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยตัวเอง รายละเอียดของการวิ่งนะครับก็คือ งานนี้หลังจากห่างหายไป3 ปีก็ตื่นเต้นมากนะครับที่มาจัดการวิ่งที่ภูเก็ตวิ่งรับลมทะเลภูเก็ตก็มีระยะทาง5 กิโลนะครับ10 กิโลแล้วก็21 กิโลมีเท่านั้นเอง นะครับ ไม่มีมาราธอน42 กิโลมีแค่ฮาฟแล้วก็มีมินิ แล้วก็มี สบายๆวิ่งไปเดินไป5 กิโล ในวันที่10 ถึง 11 กันยายน 2565 นะครับ ถ้าผมมีเงินนะก็อยากจะไป จริงๆเพราะว่าภูเก็ตนี่มันเป็นเมืองที่สวยงามแล้วก็เราได้ไปวิ่ง ด้วยนำเสนอด้วยบรรยากาศที่ดีมากๆครับแต่ปรากฏว่าการเปิดรับในครั้งนี้ก็จะถึงวันที่15 สิงหาก็เลยมาแล้ว หรือจนกว่าบัตรจะหมดเขาก็ไม่ได้บอกว่าหมดหรือยัง ครับปรากฏว่าดราม่าก็คือ ในการประชาสัมพันธ์ก็บอกว่าทุกการสมัครเราจะมอบให้100 บาท เพื่อให้มูลนิธิรามาธิบดีเพื่อสมทบทุนโครงการผู้ป่วยยากไร้มะเร็งเต้านม มาเริ่มต้นก้าวแรก กัน แต่ปรากฏว่าในโลกของโซเชียลโดยเฉพาะเพจซึ่งเป็นเพจในการทำข่าวก็ออกมา บอกว่าทำไมให้แค่100 เดียว แล้วที่โฆษณาประชาสัมพันธ์ว่า การที่ ค่าสมัคร 3,500 บาทหรือยังไงเนี่ยแล้วทำไมให้แค่100 เดียว ก็มีการบอกมาคอมเมนต์มีการโจมตีกันมากมายว่าโอ้ยลูกนี้ก็ไปบริจาคให้โรงพยาบาลเองเลยดีกว่าไหม อะไรวะ ค่าสมัครไม่รู้ 3,000 เท่าไหร่นะครับผมจำตัวเลขไม่ได้ 3,000 กว่าบาท ก็ให้แค่สมัครให้100 เดียวอย่างเงี้ยบ้าเปล่าโอ้โหก็คุยกันโจมตีกันสะบั้นหันแหละผมอยากจะบอกว่า เพจที่ทำหน้าที่ เป็นสื่อมวลชน เวลาจะคอมเมนต์อะไรเวลาจะนำเสนออะไรต้องตั้งสติดีๆก่อน สอบถามเรื่องราวให้ มันรู้แน่แก่ใจก่อนที่จะนำมาลง ครับ แล้วก็เป็นความผิดของก้อยด้วยแหละที่ทำไมไม่อธิบายให้ครบถ้วนกระบวนการก็เป็นความผิดของทั้งสองฝ่าย คือเรื่องของเรื่องก็คือไอ้ 3,000 กว่าบาทเนี่ย มันเป็น VIP ใครสมัครยกให้โรงพยาบาลหมดเลยไม่หักเลยแม้แต่บาทเดียวส่วนไอ้วิ่ง5 กิโลวิ่ง10 กิโลวิ่ง21 โลเนี่ยจะหัก100 บาท เรื่องของเรื่องมันก็เป็นเท่านี้เอง แต่ผมก็ว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าพอเป็นกระแสนี้ขึ้นมา ก็มีคนสนใจเยอะขึ้นแต่จริงๆแล้วบัตรมันคงจะหมดไปแล้วล่ะเพราะปิดรับสมัครไปตั้งแต่วันที่15 สิงหาคม นี่มันก็มาปลายเดือนแล้วเขาก็เตรียมตัวจะวิ่งกันแล้ว นะครับ การ จัดการแข่งขันวิ่งมาราธอนเนี่ยครับไม่ว่าจะ มินิฮาล์ฟหรือมาราธอนเนี่ยมันก็เป็นผลดีต่อสถานที่ที่จัดอย่างยิ่งแต่ถ้ามือไม่ถึงนะมันจัดยากนะไม่ใช่ว่าใครก็อยากจะจัดได้ เพราะว่ามันมีเรื่องราวเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินไม่ว่าจุดให้น้ำ บริการน้ำหรือถ้วยรางวัลหรือการจับเวลา กรรมการอะไรแต่ละอย่างมันเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะนักวิ่งมืออาชีพที่ล่าเหรียญรางวัลเนี่ย พวกนี้ไปพลาดไม่ได้เลย โวยวายเอาเป็นเอาตายนะครับไม่ได้ต้องทำให้มันเป็นมืออาชีพจริงๆเรื่องราวเหล่านี้ก็ไม่ได้มีเสียหายอะไรครับก็ดราม่าก็ดราม่าไปแต่ผมอยากจะบอกว่าการที่จะไปตำหนิติเตียนไปคอมเมนต์ไปดุด่าว่ากล่าวใครก็โปรดให้มีสติแล้วก็ดูให้มันแน่แท้แก่ก่อนถึงจะไปทำอย่างนั้นเพราะคงไม่จะมีคนที่ไหนที่จะโง่ว่า ค่าสมัคร 3,000 กว่าบาทแล้วให้โรงพยาบาล100 เดียวคือ ไม่น่ามีและโดยเฉพาะก้อยโดยเฉพาะโตนี่คือไม่น่าโง่ขนาดนั้นหรอกนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามไลฟ์ของผม วันนี้เดี๋ยว 17 นาฬิกาครับผมก็จะทำพิธีบวงสรวง อุทิศส่วนกุศลให้แม่ผู้ล่วงลับไปแล้วแล้วก็ ต่ออายุให้กับแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้คือวัดราชบูรณะพิษณุโลก ข้างหลังเป็น นางพญาองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเป็นโลหะบรอนซ์ แล้วก็จะมอบรางวัลแม่ดีเด่นแห่งปีด้วย 17:30 น.จะไลฟ์สดทาง Facebook กิจพลเดชวิสัยแล้วก็ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยแล้วก็จะไปอัพลงใน YouTube กิจโพสต์ชาแนลในรายการกิจชีวิตกลับด้านนะครับวันนี้ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามถ้าท่านเข้ามาดูในช่องกิจโพสต์ชาแนลก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่นสมาคมนักธุรกิจพิษณุโลกสถาบันอิสรพลกองทุนอิสรพลไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลกสำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยองโรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้วเมืองทองธานี